Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too. Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too. Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too. Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too.
ค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูเมย์ก็จะพาเด็กๆ รู้จักกับตัวอักษรตัว K นะคะ K ก็มีทั้ง K ตัวใหญ่และ K ตัวเล็กนะคะ เด็กๆจะได้ฝึกเขียน K กันนะคะ เด็กๆระบายสี รูปอะไรเอ่ยคะ มีใครรู้จักบ้างเอ่ย ขึ้นต้นด้วยตัว K ค่ะ ก็คือ King นั่นเองนะคะ King ก็เป็นกษัตริย์นะคะ ฉะนั้นเด็กๆระบายสีให้คุณครูเมย์แล้วก็เราก็จะมาฝึกเขียนตามเส้นประกันค่ะ พร้อมแล้วหยิบดินสอขึ้นมาเลยนะคะ เขียนกันได้เลยค่ะ K นะคะ ลากเส้นตรงยาวมาก่อนนะคะ ข้างหน้า จากนั้นเด็กๆก็ทำเส้นที่1เข้ามา แล้วก็เส้นที่2ลากลงมาข้างล่างค่ะ ตัวเล็กก็เช่นกันค่ะ ลากเส้นตรงยาว เส้นที่1ลากเข้าหา เส้นที่2ลากลงมาข้างล่างนะคะ เด็กๆลองฝึกเขียนกันได้เลยค่ะ ค่ะเด็กๆค่อยๆฝึกเขียนนะคะ นี่คือตัวอักษรตัว K นะคะ จะเขียนเหมือนกันเลยทั้งตัวใหญ่แล้วก็ตัวเล็กนะคะ ชึบชึบ ต่อมาค่ะ ค่อยๆฝึกเขียนนะคะ K เล็กเสร็จแล้วค่ะ เด็กๆอย่าลืมระบายสีให้คุณครูเมย์ด้วยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วเราไปดูใบงานหน้าถัดไปกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆใบงานในหน้าที่2นะคะ ฝึกทักษะภาษาอังกฤษค่ะ เด็กๆดูในตอนข้างบนก่อนในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ เขาก็จะให้รูปภาพมานะคะ จากนั้นวงกลมค่ะ ตัวอักษรให้ตรงกับรูปภาพนะคะ รูปที่1มีใครรู้จักกันบ้างเอ่ย ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่ายังไงคะ Frog นะคะ เด็กๆดูพยัญชนะสิคะ E F B นะคะ Fox เด็กๆก็วงกลม F ได้เลยค่ะ F fox นะคะ ต่อมาค่ะ รูปที่สองนะคะ เด็กๆรู้จักกันไหมเอ่ย นี่คือตัวอะไรคะ ตัวอักษรก็จะมี A B H นะคะ ฉะนั้นรูปภาพที่ 2 ก็จะเป็น A ant นะคะ เด็กๆวงกลมได้เลย ต่อมารูปภาพที่ 3 ค่ะ รูปอะไรนะเด็กๆหลายๆ คนรู้จักใช่ไหมลูก ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย elephant นะคะ ตัวอักษรก็จะมี F H E นะคะ E elephant เด็กๆก็วงกลมลงไปได้เลย เสร็จแล้วค่ะ ถัดมาค่ะเด็กๆมาดูสิคะ ก็จะมีรูปอะไรเอ่ย hat แล้วก็ kite นะคะ เด็กๆวงกลมเลยค่ะ h hat นะคะ ออกเสียงด้วยตัว h นะคะ ส่วนภาพถัดมาค่ะ k kite ก็คือตัวอักษรตัว K นั่นเองนะคะ kite นะคะ เพียงเท่านี้ค่ะเด็กๆ ใบงานฝึกทักษะของเด็กๆ ทั้งสองหน้าก็เสร็จแล้วนะคะ คุณครูเมย์ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ